สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เองนะ Caster of thailand วันนี้นะเราก็อยู่กันในเกม Line Rangers เองนะวันนี้นะเราก็จะมาเล่น stage พิเศษนะเป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะฮะใช่เปล่าวะเออน่าจะเป็น อี พี ที่เก้านะฮะถ้าจะจำไม่ผิดนะฮะวันนี้เราก็จะมาตามไล่ล่าอืมบาร์ตัวแทนพิเศษกันนะฮะผมต้องการไวเทเกอร์ผมก็เลยจะมาตามล่ากันเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นสามครั้งนะฮะนี่ด่านบอสเลยนะสุสานแม่เหล็กแห่งความเงียบนะฮะอ่านะด่านที่หกนะก็ปกตินะก็ไม่ได้ยากก็ยังไม่ถึงยากนะอืมเดี๋ยวเราก็อยากได้ไอ้นี่นะฮะนี่นะฮะผมว่าได้ไอ้นี่มาก็ยังดีนะฮะแต่ผมอยากได้ไอ้แปดดาวนี้มากกว่านะเราไปเริ่มกันเลยนะฮะใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะฮะนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเราจะมาใช้ใครดีเยอะแยะเลยนะเพื่อนอ่าใช้คนนี้แล้วกันนะฮะ พี ที นะฮะอืมคนนี้โหดนะฮะแม่งโหดชิปนะมีแชมเปญด้วยเนี่ยมีแชมเปญก็โหดนะฮะใครมีแชมเปญก็โหดนะฮะไปโอเคไปแล้วตอนนี้นะเอาแล้วฮะตอนนี้โอเคยึดได้นะฮะนี่นะคนนี้นะฮะทั้งไวไดเกอร์ทั้งแชมเปญมูลธนูด้วยนะฮะไม่ใช่เล่นนะฮะอ่าระเบิดแล้วเหรอวะแม่งแป๊บเดียวก็ระเบิดละโคตรเร็วนะเนี่ยด่านเนี้ยเป็นด่านที่ผมเล่นทุกวันเลยนะเพราะอยากได้ตัวแทนบาร์ตัวแทนพิเศษนะอึ๊บปุ๊บอือหือหัวหอมใส่ลุงมาทำไมวะไม่ใช่บาร์ตัวแทนพิเศษก็หลีกไปหนึ่งรอบไปนะฮะหนึ่งรอบยังไม่ได้นะต่อไปใครดีผมยังสงสัยว่าใครจะโหดอ่าคนนี้ละกันดูกันนะฮะรอบที่สองแล้วนะไม่รู้ว่าจะได้ไหมมันต้องลุ้นนะฮะดวงล้วนๆนะไอ้นี่นี่รำคาญว่ะมาตรงนี้ดีกว่าโอเคส่งมาปุ๊บโอเคยังมีคนนั้นอยู่โอเคโอเคตรงนี้แล้วกันอ่าไปไปหน้าเทพนะฮะคนนี้ยังพอได้พอพอใช้ได้นะฮะงอโหดโหดโหดครับไปทีม บี มั่ง เมื่อไหร่มันจะระเบิดสักทีนะ อ่า เมื่อไหร่มันจะแตกนะฮะ โอเค แตกเป็นที่เรียบร้อยนะ เฮ้ย รอบนี้สงสัยมากนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ปะ ฮึบ ต้องมา ต้องมา ตึ๊บ อื้อหือ ถ้ามึงจะอะไรขนาดนี้นะ อยู่ใกล้ๆบาวเลยครับ เออ แล้วมึงไม่เอามาให้กูล่ะ อืม อยากจะร้องไห้นะฮะ เล่นทุกวันนี่ไม่ได้ทุกทีเลยนะฮะ บ่ได้ทุกทีเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ไปต่อนะฮะ ใช้เด็กดีนะฮะ ผมรู้ว่าคนนี้โหดนะ ผมเคยใช้ จำได้ จำได้ครับ เป็นกำลังใจหน่อยนะฮะ ผมอยากได้มากเลยนะ ต้องการสุดๆไปเลยนะ ของโคตรเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ยังไงก็ต้องเอามาให้ได้นะ สักวันนะฮะ อ่า ต้องมีคำว่าสักวันด้วยนะ วัน มันไม่ใช่วันนี้แน่นอนครับ อืม นี่นะ เนี่ย บาวตัวนี้นะ มูลตัวนี้นะ มูลศักดิ์สิทธิ์นะ มูลอัศวินศักดิ์สิทธิ์นี่โหดมากเลยนะ อยากได้นะ แต่ก็ อืม ไม่อยากสุ่มกาชานะ ในอีเวนต์นี้ ไม่รู้ว่าสุ่มไปหรือยังนะ ว่าน่าจะไม่ได้ รอบสุดท้ายแล้วนะเฟ้ย อืม ทำใจแป๊บ ฟึบ โอ้โห ถ้ามึงจะมาใกล้สองรอบเลยนะ โอ้โห หมดหวังเลยกู มาใกล้สองตานะฮะ ใกล้ๆบาวเลยนะฮะ แต่ทำไมกูไม่ได้วะ อย่านะ ยังกังวลใจอยู่ว่าทำไมไม่ได้ มันเป็นครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่เป็นไรนะฮะ เฮ้ย ผมฝันมานานนะว่าผมต้องได้ไว้ บาไวเดเกอร์ อ่ะ ผมจะเอามาให้ได้นะ สักวันนะ นะ ก็ อี พี ที่แปด เอ้ย อี พี ที่เก้านี้ก็เลวร้ายเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้นะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยว เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวมันก็ได้เอง โอเคนะ ถ้านะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แล้วเจอใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณครับ